สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้แก้วจะพาทุกท่านมาชมรีวิวหัวเข็มขัดสแตนเลสกันเลยนะคะ ที่ทุกทุกท่าน inbox เข้ามาถามแก้วว่า อยากเห็นหัวเข็มขัดสแตนเลสในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท วันนี้แก้วก็จะพาทุกท่านเข้ามาชมรีวิวกันเลยนะคะ หัวแรกด้วยกันนะคะ จะเป็นหัวหนุมานค่ะแบบสี่เหลี่ยม แล้วก็หัวที่สองจะเป็นหัวปลาแบบสองขอบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหัวนกอินทรีแบบสองขอบค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหัวสิงห์แบบสองขอบเช่นกันค่ะ ตัวหัวสิงห์จะขายดีมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ลวดลายสองขอบนี่เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหัวสิงห์แบบสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วแต่คนชอบเนาะแบบวงรีแบบกลมแล้วก็แบบสี่เหลี่ยมหรือจะแบบสองแฉกก็ได้นะคะ มีด้วยกันหลายลายเลยนะคะ ค่ะ จะเป็นหัวม้าหัวนกอินทรีแบบโป่งหัวม้าแบบโป่งหัวสิงห์แบบโป่งมีด้วยกันแบบหลายลายเลยนะคะค่ะ วันนี้แก้วก็จะพาทุกท่านมาชมรีวิว แล้วก็จะมาวัดขนาดหัวเข็มขัดกันนะคะ ค่ะ มีด้วยกันหลายลายเลยนะคะค่ะ แก้วขอยกตัวอย่างเป็นหัวสิง หัวสิงโป่งค่ะ วัดขนาดด้วยกันนะคะ ค่ะ ความกว้างนะคะ ความกว้างของหัวสิงก็จะอยู่ที่ประมาณหกเซนค่ะ ความกว้างหัวสิงโป่งนะคะ ที่หัวสิงหัวม้าหัวหนุมานโป่งๆนะคะ จะอยู่ด้วยกันหกเซนค่ะ ความกว้างต่อไปก็จะเป็นความยาวค่ะ ความยาวก็จะอยู่ด้วยกันประมาณแปดเซนครึ่งหรือประมาณเก้าเซนกันเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้แก้วก็จะวัดขนาดให้ลูกค้าได้ดูได้เห็นกันนะคะ ลูกค้าที่อยู่ทางไกลไม่สะดวกมาก็สามารถดูทางช่องทางเฟซเพจแล้วก็ YouTube ได้ทุกช่องทางกันเลยนะคะ ค่ะ ก็ต่อไปแก้วก็จะยกตัวอย่างแบบหัวทึบให้ดูนะคะ เอาเป็นสิงสองขอบหัวทึบดีกว่าเนาะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ความกว้างก็ประมาณเกือบเจ็ดเซนนะคะ ความกว้างตัวนี้เกือบเจ็ดเซนค่ะ แล้วก็ความยาวความยาวอยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะประมาณเก้าเซนเก้าเซนนิดๆเลยนะคะค่ะ ตัวนี้จะขายดีมากเลยนะคะ สิงสองขอบแบบนูนค่ะ ค่ะ ขายดีมากค่ะ ตัวนี้ลูกค้าต่างประเทศแก้วก็สั่งออเดอร์เข้ามากันเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ วันนี้แก้วก็จะพาทุกท่านเข้ามาชมรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถ inbox เข้ามาคุยกับแก้วได้เลยนะคะ วันนี้แก้วขอตัวลากันไปก่อนนะคะ